วันนี้ไข่อะไรคะ
มองไม่เห็นเลยอะไร
<laughs> ไม่อ่านไม่ออกค่ะ
<laughs> เออกูลืมไปว่าอ่านภาษาไทยไม่ได้
ใช่ค่ะ
อันนี้คือไก่ย่างไม้แดงของคุณแม่นะ อันนี้มันยังไม่ละลาย แต่ที่คุณแม่ขายนี่คือแบรนด์นี้นะ ติดตลาดแล้วนะแบรนด์เนี้ย บอกเลยว่าโรงงานต้องร้องขอชีวิตแม่ ไง
โอ้ยสีแสบมาก
เดี๋ยวเรามาย่างกันว่ามันเป็นไงโอ้ยดูดิเห็นไหม อันเนี้ยเชื่อไหมอะแม่ขายนะ
พี่กลับให้หนูที
โรงงานบอกว่าแม่ไม่ต้องไปรีวิวเยอะนะ หนูทำไม่ทัน แม่ก็ด่าหนูอีก อันเรื่องจริงทำไม่ทันก็โดนด่าอีก
จุนดา
อันนี้ต้องกินกับ
พี่กลับให้หนูที
ข้าวเหนียว
ใช่ค่ะแม่
เนาะกินกับข้าวเหนียว
ใช่เลย
อ๋อเรามีข้าวเหนียวนี่
มีค่ะ
อุ้ย อุตส่าห์แอบไว้นะเนี่ย อันนี้กูกินไวน์นี่มันเกี่ยวอะไรกับไก่ย่างไม้แดงวะเนี่ย
นี่นะ แม่อันนี้ไข่ของแล้วทำอะไรจ้าเนี่ย
กูกินไวน์แต่กูก็อยากกินไก่ย่างไม้แดงอ่ะได้ปะ
อ่ะ เหรอ
ได้ไหมมันเข้ากันไหมไวน์กับไก่ย่างไม้แดงเนี่ย
อ้าว ได้นะแม่
เออเนาะเราว่าเข้าเนาะ
ได้ได้ ได้ค่ะ
อันนี้นะบอกเลยว่าสูตรนี้โคตรพ่อโคตรแม่เราเนาะ
ค่ะ
โอ้โคตรพ่อโคตรแม่เรานะทำสูตรนี้มาเมื่อก่อนนะเราเจ๊งกันไปพักนึงเนาะ
ใช่แม่
โอ้ แล้วเราก็มาบูมคือคนน่ะนะเขาต้องการของโบราณโบราณอ่ะใช่ไหมพอมาเจอตรงนี้โอ้โหขายไม่หยุดเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะแม่ ถูกต้องค่ะแม่
เออ
อลังเลย
ใช
ทุกวันนี้ทำไม่ทันเลยค่ะแม่
่ ทำไม่ได้โรงงานต้องบอกว่าแม่
ขอชีวิตค่ะแม่
ขอชีวิตจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้โม้ด้วยจริงๆสั่งวันจันทร์จันนี้นู่นได้ชาติหน้า
ใช่
อันนี้นะเทคนิคดีๆนะแม่มาฝากนะฟังดีๆนะ ถ้าย่างแห้งมันจะแข็งเนาะย่างแบบเนี้ยประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยมันจะสวยอันนี้ เขาไปขายกันไม้เท่าไหร่นะ
5 บาทค่ะแม่
5 บาทเนาะ5 บาทวันหนึ่ง 1,000 ไม้ก็เท่าไหร่แล้วเนาะ
500สิแม่นี่5,000 5,000แม่
5,000เอาย่าง จริงๆแล้วอ่ะคนอ่ะไม่ได้ซื้อแพ็คเดียวแล้วย่างทั้งวันนะไม่ใช่นะเรื่องจริงๆนะบางคนซื้อทีอ่ะนะ10 แพ็คเราถามว่า10 แพ็คนี่ย่างหมดไหมวันเขาบอกบางทีมาเอา2 รอบเนี่ย
ใช่
ส่วนใหญ่เขาย่างกันตอนเช้าอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะแม่
ย่างขายตอนเช้าพักเดียวเนี่ยเห็นไหม ตามตลาดนัดบางทีวิ่งมา2 รอบนะ วางเลย
น่ากินเนาะ
อ้าวใครอยากกินของแม่บ้างกินตอนนี้ตายนะคะ
ต้องต่อแล้ว ระวังร้อนนะคะแม่จ๋า
ฟินอ่ะมาเถอะไม่ร้อน
<laughs> ไม่ร้อน
ไม่ร้อนไม่ได้เลย ไม่ร้อนเรากินสบายสบาย
ไม่ร้อน
ขอพี่น้อง
มาปุ้ม
พี่เข้าไปเลย
เป็นไก่ย่างไม้แดงที่อร่อยที่สุดในโลก ไม่เคยกินอะไรที่อร่อยขนาดนี้เลยจริง
เดี๋ยวตอนนี้เลยพี่
ร้อนมาก
ผมไม่ได้มัด
โอ้โห นี่ บอกเลยว่าร้านนี้ขายดีมาก
หมดสองกล่องแล้วแม่ นี่
เดี๋ยว อันนี้ย่างขายนะไม่ได้ย่างแจกนะวันเนี้ย บอกได้เลย คนนั้นก็10คนนี้ก็20เงินก็ไม่จ่ายกู